เดี๋ยวเราสวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านก่อนครับโอเคครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับแล้วก็สวัสดีน้องวรัตยานะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ
ครับผมวันนี้ต้องขอต้อนรับนะฮะลูกค้านะฮะชื่อคุณวรัตยานะฮะ เข้าสู่ครอบครัวโตโยต้าเป็นหนึ่งนะครับผม
ค่ะ
วันนี้ลูกค้าก็ได้เดินทางมารับรถจากจังหวัดนะครับผมก็ขออนุญาต
ค่ะ
สัมภาษณ์ลูกค้านิดนึงนะครับผมนะครับ
ค่ะ
ครับลูกค้าเนี่ยมาจากจังหวัดอะไรนะครับ
มาจากจังหวัดปทุมธานีค่ะ
โอเคครับผมแล้วก็ลูกค้าทำอาชีพอะไรครับ
ทำธุรการเกี่ยวกับเอกสารแล้วก็คิดค่าแรงให้พนักงานค่ะ
โอเคแล้วลูกค้าเนี่ยทำสัญญาด้วยวิธีทางไหนครับผม
ทางออนไลน์ค่ะ
ครับแล้วข้อดีของการทำออนไลน์คืออะไรครับผม
คือหนึ่งเอกสารไม่ยุ่งยากค่ะแล้วก็อนุมัติเร็วภายใน1 ชั่วโมงค่ะ
ครับแล้วทำไมถึงเลือกจองรถ
แล้ว
ที่โตโยต้าเป็นหนึ่งครับผม
ก็คือว่าถูกใจชอบยี่ห้อนี้ค่ะแล้วก็บริการดีค่ะแล้วก็ขั้นตอนไม่ยุ่งยากค่ะค่ะ
ครับ ครับโอเคแล้วสุดท้ายเนี่ยมีความประทับใจอย่างไรบ้างครับเกี่ยวกับ วันนี้ที่มารับรถที่โตโยต้าเป็นหนึ่งครับผม
คือหนึ่งค่ะเซลล์ตรงต่อเวลาค่ะแล้วก็บริการรถที่ดีค่ะแล้วก็ที่ดีที่สุดเลยก็คือ เซลล์พูดจาไพเราะและยังมีคูปองทานอาหารให้ฟรีด้วยค่ะ
ครับ โอเค วันนี้ขอบคุณมากนะครับที่โฆษณาเรื่องคูปองด้วยนะฮะนะครับก็นะฮะ
ค่ะ <laughs>
ก็ขอขอบคุณนะคุณวรัตยานะครับขอให้ออกรถคันนี้ไปแล้วเฮงๆรวยๆนะครับผมเนาะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
แล้วก็เดินทางปลอดภัยสำหรับการรับรถวันนี้นะครับวันนี้ต้อง
ค่ะ
ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ